สวรรค์บัญชา ให้อ้ายเกิดมา อาภัพเป็นตื้อโป๊ยก่ายพ่ายฮัก บ่ฮู้จักกับความสมหวัง
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ มื้อนี้หนิงกับพ่อน้องมะลิกะมาถ่ายคลิปมาถ่ายคอนเทนต์ cover เพลงโป๊ยก่ายพ่ายฮัก ของอาจารย์ต้นฮักค่ะ ขออนุญาต cover หาสุดมา mix and match ได้ส่ำนี้ล่ะ <laughs> เขียวบ่พอลายอึบลืบอยู่ ติดตามนำเด้อค่ะ เดี๋ยวพ่อน้องมะลิมาโซกับพยายามมองให้คือต้นฉบับ
คือครับจินตนาการเอาเด้อ
หาหมองทายก่อนพี่น้อง เดี๋ยวไปหาหม่องวิวงามๆก่อนค่ะ ว้ายกระปู โอ้ทุลักทุเลขี้ตมพี่น้อง ขี้ตม <laughs> อัตคักสุดกระจับได้ซ้ำนี่แหละค่ะนี่ พอดีนี่มีเสือคลุมตัวยาวๆ เอาตรงนี้แหละคู่แท้นี่เนาะ นี่เอาตรงนี้เลยค่ะ ถ้าจะไปเถียงอยู่ไกลโพดมันจะคำก่อนพี่น้อง ตรงนี้เหมาะเลย ตรงนี้เลยค่ะ ถ้าจะไปตรงเถียงนู้น ไกลเกิน วิวสวยมาก มาเลย เอาตรงนี้เลยค่ะ
สวรรค์บัญชา ให้อ้ายเกิดมา อาภัพเป็นตื้อโป๊ยก่ายพ่ายฮัก บ่ฮู้จักกับความสมหวัง หลงฮักแม่นางตั้งแต่เริ่มที่ได้ฮู้จัก จังแม่นบ่สมเขา คัก ปีศาจร้ายกับนางฟ้า เพิ่น อยากสิปีนขึ้นไปแหกกฎสวรรค์ อยากสิถามคือกันฮักไผก็มีแต่น้ำตา อ้ายมันตื้อโป๊ยก่ายผู้มีแต่ภายความฮัก มุงใดที่มีความรัก ทุกระทมตรอมตรมในหัวใจ บ่แม่นพระทังซ้ำจัง ที่บ่เคยมีฮักต่อหญิง ใดเตรียมตนเฮามันตื้อโป๊ยก่าย สู้ไผบ่ได้ผู้ให้พ่ายฮัก ใครจะพาข้าเจ้าไปจากข้าหรือข้าจะไปจากเจ้าอิหยังวะ อยากสิปีนขึ้นไปแหกกฎสวรรค์ อยากสิถามคือกันฮักไผ